สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ สวัสดีนะคะทักทายตอนเย็นๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วของเรานะคะ อันนี้ ถึงเวลานะคะ ขอแม่แก้วลงอาบน้ำแล้วนะคะแม่แม่ นี่แม่มูลนะคะ แม่แก้วยังไม่ออกมา แม่แก้วกำลังออกมานะคะแม่ เรามาเจอหนุ่มหล่อนะคะ อันนี้พายทองคูณนะคะพายทองคูณ ย่านได้ไหม <laughs> พอผู้บ่าวแล้วก็ย่าน วัวหนุ่มนะคะวัวหนุ่ม พอผู้บ่าวแล้วก็ย่าน ฮะ แม่มูนถามแม่แก้ว แม่แก้วกับแม่มูนไปน้ำกันติดกันยังวะ ต่างคนต่างถ่ากัน ติดกัน งัวเด้อบัดนี้งัวก็สร้าง แม่แก้วจะกลัว กลัวนะคะแม่แม่ อันนี้ก็ลงอาบน้ำนะคะสาวสวยหนุ่มหล่อบ้านท่าลาดนะคะเรียงคิวอาบน้ำนะคะ เยอะแยะเลย ลงพร้อมกันรอคิว <laughs> นี่พายทองโคน แม่แก้วแม่มูลนะคะ อันนี้นุ่มนิ่มนะคะ <laughs> หลบวัวหลบวัว แม่แก้วนะคะแม่แก้ว ถ้าเจอแม่มูลแล้วจะจะขี้จะเยี่ยวเลยนะคะแม่แม่ อาบน้ำอาบน้ำพร้อมกันเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ นี่เพิ่มเพิ่มนะคะพังเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ เออ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนเยอะแยะเลย ไง โอ้ คนดัง คนดัง วันนี้เจอคนดังนะคะ นู่นค่ะแม่แม่ คนดัง กวนอูดเอาเลยคนดัง <laughs> เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้สุดหล่อของเราลงไปแล้วนะคะ
<laughs> เพื่อนเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> บ่อบุญ แม่แก้วเจอบ่อบุญแล้วนะคะ ไปไม่ได้เลย เจอ เจอบ่อบุญแล้ว <laughs> เจอบ่อบุญกับปุ้มปุ้ยนะคะ ไปไม่ได้เลย แต่ว่าติดบางหันติดแม่มูนบัดนี้มาพ่อบ่อบุญกับปุ้มปุ้ยบ่ไปเลยว่ะ อยู่เลยว่ะ อยู่เกเดเลย
ก็บอกคุณเลยครับผมนอนนั่นแหละครับนอนนั่นแหละ
<laughs> อันยังว่า มาพ่อปุ้มปุ้ยกับบ่อบุญไปบ่ได้ตะกี้ติดแม่มูนยังว่า มาพ่อปุ้มปุ้ยกับบ่อบุญไปบ่ได้เลย
มาเป็นฝูงเลยนะครับผมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเชือกครับผมแม่แม่มาร่วมกันทั้งหมดสิบสามเชือกนะครับ
นะคะ นี่นะคะ วันนี้อาบน้ำเจอเพื่อนนะคะ เจอเพื่อนเยอะๆเลย เยอะแยะเลยนะคะแม่แม่ วันนี้มาเจอด้วย เจอบ่อบุญด้วย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไม่สนใจแล้วนะคะ ติด ติดแม่มูลนะคะ แม่แก้ว ตอนนี้ติดแม่มูลนะคะ
เดี๋ยวมันตากฝนนะบอกมันไอ้พัดมันเป่าน้ำพร้อมเลยเวลามันตากฝนน้ำ จับมือมันน่ะ
<laughs> เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เจอเพื่อนเยอะๆเยอะแยะเลย แม่แก้วแต่ก่อนติดบ่อบุญกับปุ้มปุ้ยนะคะ ตอนนี้ได้เพื่อนใหม่แล้วนะคะ ติดติดแม่มูลนะคะ ติดแม่มูลไม่สนใจแล้วนะคะ ตอนนี้ไปหาแม่มูลอย่างเดียวเลย <laughs> บรรยากาศช่วง ตอนเย็นๆนะคะ แต่ตอนกลางวันร้อนนะคะแม่ๆตอนนี้ก็ บรรยากาศก็เย็นลงแล้วนะคะ ช่วงสี่โมงกว่าห้าโมงนะคะ ลมลมลม นอนไก่โพด บ่อยากลงไปอีกนี่ฟังอันนั้น <laughs> วันนี้มีเพื่อนเยอะแยะเลย บรรยากาศยามเย็นที่บ้านท่าลาดนะคะแม่แม่ ไปไปไปอะทองคุณ <laughs> ทองคุณไปแล้วนะคะ อาติดก่อนเพื่อนไปแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ทองคุณทองคุณก็จะลด <laughs> จะพ่นน้ำให้ให้น้องขันเงินนะคะ <laughs> อาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำให้สาว <laughs> นะ ออกจากแม่มูลแล้วมาหาปุ้มปุ้ยนะคะแม่แก้วแม่แก้วติดเพื่อนติดเพื่อนนะคะติดเพื่อนเยอะแยะ <laughs> เจอเพื่อนนะคะ วันนี้มาอาบน้ำเจอเพื่อนเลยนะคะ เจอเพื่อนใหม่เจอทั้งเพื่อนเก่านะคะปุ้มปุ้ยเป็นเพื่อนเก่านะคะกับบ่อบุญแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนใหม่เป็นแม่มูลนะคะ ตอนนี้ติดแม่มูลนะคะ <laughs> อันนี้ทองคูณเสร็จแล้ว <laughs> แม่แก้วไม่สนใจแม่มูลเลยนะคะ ไปติด บ่อบุญนะคะ ไปไปหาบ่อบุญแล้ว <laughs> โมเบลโมเบลกำลังมาโมเบลกำลังมาสาวโมเบลกำลังมา <laughs> อ่าพ่นอ่าพ่นน้ำแข่งกันแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> เอาใครทำสวยกว่ากันนะคะ <laughs> โมแฮนะคะโมแฮแต่ก่อนน่ะแม่แก้วจะติดโมแฮนะคะแต่ตอนนี้มีเพื่อนใหม่ก็ไม่สนใจโมแฮแล้วนะคะ <laughs> ขอบุญหายนะคะ <laughs> พุดน้ำ <laughs> เอออ่านบ่อบุญก็ทำเป็นนะคะ เก่งจังเลย <laughs> เอาไหมเอาไหมแม่แก้วนะอ่าอุ้งอิงอุ้งอิง <laughs> อ่าบ่อบุญบ่อบุญก็ทำเป็นนะคะตัวเล็กๆก็ทำได้อาบอาบเสร็จแล้วนะคะอาบเสร็จแล้วอ้าวเดินสายเดินสายนะคะ <laughs> นะคะอาบเสร็จกันแล้วนะคะ เอฟซี <laughs> ปุ่มปุยจ้าปุ่มปุยบ่อบุญจ้าบ่อบุญนะคะสวัสดีค่ะบ่อบุญน้องบ่อบุญสวัสดีค่ะ อันนี้ภูผานะคะภูผา อันนี้สาวอุ้งอิงแม่อุ้งอิงกับสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสวัสดีเมืองน่ะ สาวหน่อยเพชรบ้านแพงนี่แม่สวัสดีเนี่ยเป็นหยัง
เรียกได้แล้วบทสูงบทสูง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้แม่แก้วนะคะแม่แก้ว อันนี้แม่มูนนะคะแม่มูน ขันเงินนะคะน้องขันเงิน ฟังปูเป้นะคะ นี่โมเฮค่ะน้องโมเฮ อันนี้พายบัวทองนะคะพายบัวทอง อันนุ่มนิ่มนะคะฝั่งนุ่มนิ่มของ อันนี้ดีวานะคะดีวาแม่แม่อาบน้ำเสร็จกันแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> แม่แก้วสิไปได้บ่เนาะมาเจอปุ่มปุ๋ยก็บ่บุญจันได้ส่งหอดบ้านอยู่เด้อ
ญาติญาติสิได้ส่งแขก
ยังว่าดันได้ส่งได้ได้ส่งแม่แก้วเด้อบัดนี้ <laughs> กลัวปุ่มกลัวบ่อบุญกับปุ่มปุ้ยได้ส่งแขกนะคะได้ส่งแม่แก้วนะคะเจอแล้วกลัวไม่ไปนะคะไปไม่ได้นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง กูย่านอาอาบาได้ส่งแขกอยู่ดอก แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีอันนี้ละได้ เขามี